เรือบรรทุกเครื่องบินคือเรือที่ทำหน้าที่เป็นสนามบินลอยอยู่บนน้ำ ชาติที่ครอบครองเรือรบชนิดนี้จึงมีความสามารถในการโจมตีคู่ขัดแย้งที่อยู่ห่างไกลได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสนามบินของมิตรประเทศ เรือรบชนิดนี้จึงมักจะมีขนาดใหญ่มากที่สุดในกองทัพเรือ เพราะต้องบรรทุกอากาศยานจำนวนมาก และรองรับการทำหน้าที่อื่น ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการทำงานของลูกเรือและอากาศยาน ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากในมุมมองของชาติมหาอำนาจ เราสามารถเห็นได้จากการที่ชาติมหาอำนาจได้ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลในการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบิน เช่น สหรัฐอเมริกาได้ทุ่มเงินงบประมาณมหาศาลในการสร้างเรือ USS Gerald Ford ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุด ดีที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น ส่วนทางด้านประเทศจีนเองก็เพิ่งมีเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ที่พัฒนาและออกแบบเองในประเทศแบบเต็มรูปแบบ นั่นก็คือเรือที่มีชื่อว่าฝูเจียน ซึ่งเป็นเรือรบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพจีน แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกและเป็นเรื่องที่ผู้คนจำนวนมากสงสัยมาเป็นเวลานานว่าทำไมรัสเซียมหาอำนาจอันดับที่2ของโลก จึงไม่ให้ความสำคัญในการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกับมหาอำนาจชาติอื่น ซึ่งมีหลายเว็บไซต์ได้ให้ความคิดเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหตุผลที่รัสเซียไม่ให้ความสำคัญในการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบิน ดังนี้ 1. รัสเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และในประวัติศาสตร์อันยาวนานของรัสเซีย ตั้งแต่ครั้งยังเป็นจักรวรรดิรัสเซีย และเปลี่ยนเป็นสหภาพโซเวียต พวกเขาล้มเหลวในการรบทางทะเลบ่อยครั้ง และในปัจจุบันในสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน รัสเซียก็ยังสูญเสียเรือรบไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นรัสเซียจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังรบทางภาคพื้นดิน ซึ่งการรบทางภาคพื้นดินเป็นจุดเด่น และนำพาชัยชนะมาให้พวกเขาบ่อยครั้ง แม้ว่าในประวัติศาสตร์อันยาวนาน จะมีหลายครั้งที่ประเทศนี้ต้องการที่จะพัฒนากองทัพเรือให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่มันก็เป็นการเพิ่มจำนวนของเรือดำน้ำมากกว่าจะเป็นการพัฒนาและเพิ่มจำนวนของเรือรบผิวน้ำ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายุคของการรบด้วยเรือผิวน้ำขนาดใหญ่ได้สิ้นสุดลงไปนานแล้วในมุมมองของพวกเขา ด้วยเหตุนี้ในปัจจุบันรัสเซียจึงมีเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงแค่ลำเดียว ซึ่งถูกใช้งานมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นสหภาพโซเวียต ไม่มีการพัฒนาและต่อเรือบรรทุกเครื่องบินเพิ่มเติมในปัจจุบัน 2. รัสเซียไม่มีท่าเรือที่เหมาะสม รัสเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็จริง แต่ไม่มีท่าเรือที่เหมาะสมที่เพียงพอสำหรับใช้เป็นที่พำนักของเรือรบขนาดใหญ่อย่างเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งบางพื้นที่ของรัสเซียอาจจะมีความเหมาะสมอยู่บ้าง แต่ก็อยู่ใกล้กับดินแดนของชาติสมาชิกเนโตมากเกินไป ซึ่งหากเกิดสงครามขึ้น ก็จะเป็นสถานที่แรก ๆ ที่จะถูกโจมตีอย่างแน่นอน ส่วนท่าเรือน้ำลึกของไครเมียนั้นน่าสนใจอย่างมาก แต่การที่เรือบรรทุกเครื่องบินจะแล่นผ่านช่องแคบบอสพอรัสเพื่อมุ่งสู่ทะเลดำจะต้องเผชิญหน้ากับขีดจำกัดด้านข้อตกลงที่เข้มงวด ซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่รัสเซียไม่เคยกำหนดให้เรือบรรทุกเครื่องบินของตนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่รัสเซียได้กำหนดให้เรือบรรทุกเครื่องบินเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขาที่ใช้งานมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นสหภาพโซเวียตเป็นเรือลาดตระเวนแบบหนึ่ง นอกจากนั้นรัสเซียยังไม่มีมิตรประเทศที่มีท่าเรือที่เหมาะสมสำหรับรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินอีกด้วย ดังนั้นหากสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่เพิ่มเติม อาจจะไม่สามารถใช้งานมันได้อย่างที่หวัง 3. รัสเซียขาดแคลนเทคโนโลยี และสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาและสร้างเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งสามารถสังเกตได้จากการที่เรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งเดียวของพวกเขาที่มีชื่อว่า Admiral Kuznetsov ยังอยู่ในอู่ซ่อมมาจนถึงปัจจุบัน และยังไม่แน่ชัดว่าเรือดังกล่าวจะซ่อมเสร็จเมื่อใด นอกจากนั้นรัสเซียยังมีงบประมาณด้านการทหารที่ค่อนข้างน้อย หากเปรียบเทียบกับประเทศจีน หรือสหรัฐอเมริกา